เอา ต่อเสียงใครมันวีดวาดวีดวาด อ๋อไม่มันเอามาดูคันนี้ครับ hardcore ครับชมไพรครับ เจอกับ หมายเลขสามสิบสี่ สามสิบสี่ครับ เอคอกซิ่งครับ เพชรบุรีล้อโต เอ็น บี สี่คูณสี่ครับสามสิบสี่ เอคอกซิ่งครับ แต่สามสิบเอ็ดนี่ชมไพรครับ เอ ดี เอ็ม อีกแล้ว เอ ดี เอ็ม นี่ตอนเช้าพอจะคุยกันได้ฮะแต่ตอนบ่ายๆอยากคุยครับเดินเซครับ ลูกพี่ท็อปกูเดินเซนะเริ่มเซแล้ว ในแก๊งของหมูหวานช็อปของดีเมืองนนท์นี่ ถามจริงเคยได้กดเวลาหยุดกันบ้างหรือยัง ได้กดกันบ้างแล้วเนาะ ตั้งแต่วิ่งมาถามจริงก็กดออกแล้วเคยได้กดหยุดกันบ้างหรือยัง <laughs> เกมเล่นหนักเลยนะครับใน hardcore กับ lightcore นี่นักแข่งส่วนใหญ่จะชอบแบบนี้นะ ชอบดึกชอบหนักสว่างไม่เป็นไรขอให้โหดโหดหนักหนัก ชอบครับแหม ก็ขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะขอบคุณพี่น้องชาว hardcore lightcore ด้วย <laughs> ของดีเมืองนนท์ ไม่ใช่ผม พี่ต้อมผมพูดจริงโอกาลาดผมพูดจริงๆ นะถามจริงๆพูดจริงๆผมพูดจริงว่ากดออกเนี่ยได้กดหยุดกันบ้างหรือยัง <laughs> เออ พอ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 พูดเข้าจริงพอผิดพลาดหน่อยจะพูดคำว่าอะไรไหมพี่ต้อม มางบุญมางานบุญมางานบุญไม่รู้จะแก้ตัวแบบไหนไงมาสนุกสนุกมางานบุญ <laughs> ที่ไหนได้พลาด เอามาดูสเปคครับตรงนี้ชมไพรครับยังอยู่ฮะขอบคุณพี่ต้อมหมูหวานขอบคุณ ของดีเมืองนนท์ ขอบคุณของดีเมืองนนท์ขอบคุณพี่ต้อมหมูหวานด้วย เอาแล้วครับ โอ้ยเป็นยังไงล่ะเอคอกซิ่งครับ เวียงลงไปใช่นะน่าจะใช่เอคอกซิ่ง ผมจำรถเอานะ แต่ชมไพยังจ้องอยู่ครับ ชมไพรยังจ้องอยู่ใน Double X ตรงนี้ Double X นี่ เหลี่ยมแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวมีคนเอาไปขุดเล่นแน่ มันครับตรงนี้เบี่ยงไปเบี่ยงมาครับ สูตรนี้ใช้ได้เลยครับ สูตรปุ้งกีเสมอเสมอนี่ เว้นได้จังหวะพอดี เว้นได้จังหวะพอดี ลงล็อกลงเหลี่ยมนี่สนุกครับเหลี่ยมนี้ อีซูซูบอใบไม้งง อีซูซูบอใบไม้งองูเจ็ดสองสามเจ็ด เจ็ดสองสามแปดอีซูทีนะครับ ที เอฟ อาร์ กาญจนบุรีเฮ้ยมันก็รถของ ทีมของต้นล้อโตนี่หว่า ช่วยเลื่อนรถอันดับช่วยเลื่อนรถด้วยครับ น่าจะเป็นช่าง service ของต้นล้อโตนะ ที เอฟ อาร์ กาญจนบุรีบอยไว้งองูเจ็ดสองสามแปดขยับรถให้ด้วยครับ น่าจะเป็นทีมงานของทางต้นล้อโต เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วเลยกลับเข้ามาแล้วครับอะไรโอ้ยลากดินมาเลยไม่เป็นไรเราไม่ได้บวกลากดินแบบนี้ ตอนเข้าฟินิชโดนแน่ครับถ้าแบบนี้ถือว่าดูไม่ละเอียดละอ่อน ระหว่างทางเราไม่ว่าอะไรครับ ก่อนออก ก่อนออกสตาร์ทกับเข้า finish หรือว่าสิ้นสุดการแข่งขันนี่ต้องตามระเบียบนะ มาแล้วครับ หมดครับฝากระโปรงปิดไม่ได้ครับเมื่อคืนเปลี่ยนเครื่องไปหนึ่งตัว จบงานนี้ งานวัดครับเครื่องผ่านไปแล้วสี่ห้าตัวที่เทานี่ซ่อมกันปุ้งเป้งปุ้งเป้ง มาแล้วครับ เบอร์รถมา จอดลงมาแล้วครับ ใช่ไหมเบอร์อะไรแมวเอ่อ ซูมตรงเบอร์ให้ดูดิ สามสิบสี่ใช่ไหม สามสิบสี่ครับ เอคอกซิ่งครับเพชรบุรีออโต เอ็น บี สี่คูณสี่ เอคอกซิ่งครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วขึ้นครับ สนุกแล้วครับตอนนี้เริ่มมีเหลี่ยมขึ้นง่ายๆหนึ่งเหลี่ยมแล้วครับ โอ้โหเริ่มมีเหลี่ยมขึ้นง่ายหนึ่งเหลี่ยมแล้ว มาดูนี่ครับชมไพตามมาครับ ชมไพมองแล้วครับจะไปทางไหนดี ข้างรถ โอ บี ผมนี่ก็เสียงกันป้งเป้งป้งเป้งซ่อมกันหน้าดูครับ นะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมจะใช้สวิตช์ภาพนะฮะ ใช้หลายๆมุมช่วยเลยนะครับ สงสัยผมว่าตัวผมเองเนี่ย ที่อย่างนี้มันไม่เข้าโฆษณาบ้างเลย โอ้โห หยุดเข้าโฆษณามันก็ได้ นี่งานบุญนะ ได้แต่บุญนะ ได้แต่บุญนะ อ้าวดูต่อครับชมไพว่ายังไง
เหลือหกนาทีนะครับเหลือหกนาทีชมไพร
อีกหกนาทีชมไพอีกหกนาที เอาละ ทำไมมีบุ้งกี่ให้เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวชมไพร บุ้งกี่เนี่ยแหมมุมสวยจะตายไป เออ บุ้งกี่มุมสวยจะตายไปเอาเบลไปเกี่ยวบุ้งกี่ซิแม่ไม่อยากจะบอกเลย เออ มีให้เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเอาอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ยูทูบเบอร์ก็ไม่บอกมันเลยนะไอ้หนูนะ เออไอ้นี่ก็สั่งอย่าเย่เย่ ผมไม่แข่งรถที่แอปผมไม่เคยแข่งรถ เออมุมสวยจะตายไป อ้าวขึ้นไปแล้วครับ เฮ้ยไม่เห็นขอบคุณกูสักคำหนึ่งอะ ขอบคุณกูมั่งดิ กูสามองบอกมุมสวยๆให้ เอาเก็บอุปกรณ์แล้วครับเวลาน่าจะทันครับชมไพร เอาเอา เอาเดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวมีเหตุเดี๋ยวมีเหตุอย่ามาเถียงกรรมการนะพอเกิดเหตุห้ามเถียงนะเออ เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น เออ เอ ดี เอ็ม ครับภาพกลับมาที่ เอ ดี เอ็ม ครับตอนนี้ท่านผู้ชม โอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับ เอ ดี เอ็ม ครับ ปาฟิวฟิวมาเหมือนกันครับ เสียบุ๊กครับเดี๋ยวจะมาดูการเล่นหลุม double X ของเสีย X เออเสีย เสียบุ๊กไม่เสีย เสียบุ๊กครับ อ๋อมีดี เอ ดี เอ็ม ครับ สอสมุยยี่สิบสองน เอ ดี เอ็ม ครับ เสียบุ๊กครับ เจอกับเสือสุพรรณครับ เจอกับเสือสุพรรณครับท่านนายกครับ เอ ดี เอ็ม หย่อนลงมาก่อนครับ มาดูโอ้โหแผงนี้จริงๆครับนี่วินสองมอเตอร์ของ เอ ดี เอ็ม ครับตัวใหม่ล่าสุด วินสองมอเตอร์ของ เอ ดี เอ็ม ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับแหมธงโบกสามผืนเลยฮะ มันจะหนักที่ธงนี่แหละโบกเยอะเกินไปหน่อย ตู้ลม โอ้ขับดีด้วยฮะ บุ๊กขับดีด้วยครับดักจังหวะหลุมนี่แม่นจริงๆครับ ดักเหลี่ยมหลุมนี่แม่นครับโอ้ขับดีด้วยครับ โอ้รอดด้วยฮะละไวด้วยครับเก็บแล้วครับ เดี๋ยวมาเหลี่ยมต่อไปครับหลุมยาวๆมาดูแก้เหลี่ยมได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูหลุมยาวแก้เหลี่ยมยังไงครับ ไม่รู้อยู่ซ้ายหรือขวาด้วย เดาไม่ถูกครับ เอาแล้วอยู่ขวาครับ อยู่ขวาครับตามหลังอยู่ครับท่านนายกครับเสือสุพรรณ อยู่ไหนเอ่ย นายกเสือสุพรรณ เดี๋ยวมาดูในหลุมยาวบ้าง กลับมาแล้วครับหลุมยาวของ เจ้าบุ๊กครับ สอเอ่อสอสมุยยี่สิบสองนอ อ๋อมีดีครับ เอ ดี เอ็ม สองมอเตอร์ตัวใหม่ล่าสุด นี่นะ เอ ดี เอ็ม สองมอเตอร์เดี๋ยวจะอยู่ในค่ายของหมูหวานช็อปอีกหลายตัวเลยนะครับ กลับเข้ามาดูภาพของเสือสุพรรณบ้างครับ เตรียมจะลงหลุมยาวเหมือนกันครับเสือสุพรรณ แต่เกี่ยววินก่อนแล้วครับสำหรับบุ๊กเอออมีดีครับ เดินวินสองมอเตอร์ดูดูว่าจะแผงฤทธิ์ได้ขนาดไหนครับสองมอเตอร์คันนี้ เสียงฮืดๆไหมครับมีโหลดครับมีโหลดครับ มีโหลดครับ มีโหลดเหมือนกันครับ โอ้โหแผงนี้จริงๆครับ โอ้โหแผงนี้จริงๆครับ เอ ดี เอ็ม โอ้โห โอ้โห ไวจริงๆครับ เอ ดี เอ็ม รอบนี้ ได้ผลนะสองมอเตอร์ อย่าลืมนะครับ เข้าไปแล้วนะสำหรับ เอ ดี เอ็ม แต่ใครจะซื้อจะขายรถมือสอง จะซื้อรถมือสองป้ายแดงจะขายรถมือสองที่ราคาสูงๆต้องของดีเมืองนนท์นะครับกับหมูหวานช็อป รถออฟโรดรถอะไรได้หมดครับ เอามาดูเกมต่อครับขออนุญาตเรื่องเมื่อกี้นี้เข้าห้องน้ำมานิดนึง ปวดท้องเบาครับ เดินไปชิงช่องมาข้างสนาม ไม่ต้องไปไกล รีบร้อนอ่ะมาดูครับ เป็นหน้าที่ของ สอสมุยหรือเปล่า สอสมุยครับ สอสมุยครับขับโดยท่าน อาจารย์หมูครับท่านอาจารย์หมู ไหวไหมครับอาจารย์หมูครับ มาแล้วครับ อาจารย์หมูครับ อยู่ในบ่อครับ สอสมุยยี่สิบสองนอ เอา ขึ้นไปแล้วครับมาไวครับไว ไวซะด้วยอาจารย์หมู มาดูคู่แข่งของอาจารย์หมูครับในรอบนี้ ลงมาแล้วครับ เดินยาวๆมา หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับ สมพงษ์คอกซิ่งครับสี่สิบเอ็ดเข้าจุดไปเหมือนกัน
วิ่งไหมครับ เอ็น บี หกสิบเก้า วิ่งไหมแจ้งด้วยครับ
ไหลคอก็วิ่งอยู่ปลายสนามนะครับท่านผู้ชมครับ ภาพอยู่ที่ไหลคอ ไหลคอนะครับลงบ่อลึก ตอบครับ เอามาแล้วครับหมูหวานช็อปครับ
หกสิบเก้าเหลือหนึ่งนาทีนะครับเวลาเดินไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
หกสิบเก้าเขาเรียกหกสิบเก้านะครับ หมายเลขหกสิบเก้าเวลาเดินอยู่นะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีครับในการเข้าสตาร์ทถ้าไม่มานี่ผมถือว่าสละสิทธิ์เลยนะครับ หกสิบเก้าครับ หกสิบเก้าดอมนี่ดอมเมื่อวานก็ไม่ได้วิ่งไม่ใช่เหรอ ผมว่าดอมก็ไม่ได้วิ่งไม่ใช่เหรอผมไม่แน่ใจนะ
หมายเลขห้านะครับ เอ็น อาร์ นอสกูนะครับเตรียมรถ
เอ็น อาร์ นอสกูเตรียมเลยครับ เอ็น อาร์ นอสกูเตรียมรถเลยครับเตรียมรอแล้วอยู่หน้าเห็นจุดสตาร์ทแล้วคันสีดำ
หกสิบเก้าเหลือยี่สิบวิครับ
ไม่น่าวิ่งนะเพราะว่าวานไม่ได้วิ่ง N เอหกสิบเก้าเนี่ย
เอาหมดเวลาครับ เอ็น อาร์ นอสกูนำรถเข้ามาเลยครับ
อ้าว เอ็น อาร์ ครับ เอ็น อาร์ ประกบคู่ครับ เอาพร้อมครับ เอาละครับหมูหวานช็อปครับคันสีเขียว เอ็น อาร์ นอสกูอยู่มุมไกลครับ เอ ดี เอ็ม เอ ดี เอ็ม ด้วยกันทั้งสองคันเลยนะครับ ในค่ายของ เอ ดี เอ็ม เหมือนกันหมูหวานช็อปของดีเมืองนนท์ เอ ดี เอ็ม ครับ ว่าขับดีแล้วเสียต้อมหมูหวาน เดี๋ยวมาดู Double X นะครับ เอาแล้วลง Double X ครับ เอ็น อาร์ นอสกูลงก่อนครับไม่วินด้วยครับกล่าวว่าเดินยาวครับ เอ็น อาร์ นอสกูไม่วินครับเดินยาวได้หรือเปล่าได้ด้วย ได้ไปครึ่งแล้วฮะ อีกครึ่งว่ายังไงอีกครึ่งว่าไงไม่ได้อีกครึ่งไม่ได้ครับต้องลงวินครับ แหม เอ็น อาร์ บอกว่าจริงๆเดินธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่ต้องวินหรอกอ่ากะว่าได้ครับแต่ไม่ได้ครับขวางลำก่อน หมูหวานนี่เก็บอาการเลยครับไปเลือบเนิบเรื่อยๆ ไปเนิบเนิบเรื่อยๆเลยครับหมูหวานว่าวางเอาวางล้อให้ดีเดี๋ยวผิดเหลี่ยมเดี๋ยวผิดเหลี่ยม วางล้อให้ดีครับดักซ้ายเอาไว้หมูหวานหมูหวานต้องดักซ้ายครับล้อพับไปขวาแล้วเออต้องแก้เกมกลับเข้ามานะครับ ต้องดักซ้ายครับสู้หลุมเขาเรียกว่าสู้เนินเอาไว้อย่าไปตามเนินถ้าตามเนินเดี๋ยวล้อพับครับ เอ็นอาร์นอสกูใช้วินครับ ดึงรถขึ้นมา เหวี่ยงเข้ามานี่โอ้โห จังหวะ จังหวะนี้ถ้า เอ็น อาร์ นอสกูนี่ถ้าเกิดเดินวิ่งตั้งแต่ตอนแรกนี่ไม่น่าจะเสียอาการโอ้โหตรงนี้ล็อกรถเลยครับล็อกเลยฮะ ล็อก รถเลยครับลงมานี่เต็มลำเลยครับ หมูหวานมีปัญหาอะไรครับนิ่งเลยครับตอนนี้ หมูหวานนิ่งเลยครับตรงนี้เกิดปัญหาอะไร เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับกับหลุมแรก เอ็น อาร์ Not School เอ ดี เอ็ม มาดูเหลี่ยมที่สองครับลงมาก่อนแล้ว กับการวิ่งหลุมยาวๆ มาแล้วครับหมูหวานช็อปครับ จอดคู่กันแล้วครับตอนนี้ ลงวินพร้อมกัน เอ็น อาร์ นี่เหมือนกันรอครับรอเพื่อนไม่กล้าไปคนเดียวครับ เอาแล้วหย่อนแล้วครับหย่อนไปแล้ว อ้าวมาครับ เอ็น อาร์ นอสกูวินขึ้นก่อนครับไปก่อนครับ มา เอ็น อาร์ ครับ เออเอาแล้วเอาแล้วลืมดูสลิงครับหมูหวานช็อปมาครับ เสียต้อมมาแบบหล่อๆครับ มาแบบหล่อๆเลยเสียต้อม มาเดินรถมาแบบหล่อๆเลยครับวินยังไม่เก็บเท่าไหร่ด้วยเชือกยังไม่ตึงเริ่มตึงแล้วครับ มาแล้วหล่อมาเลยครับหมูหวานหล่อมาเลยครับ เอ ดี เอ็ม ครับ หล่อมาเลยครับ เอ ดี เอ็ม สองมอเตอร์ครับหล่อมาเลย แหม สองป่าเลยครับแหมดูป่าชิบเป๋งเลย หมูหวาน หมูหวานครับเข้าไปกดเวลาแล้วครับ ครั้งแรกที่หมูหวานได้กดเวลาหยุด ตั้งแต่ออกสตาร์ทมายังเพิ่งได้กดเวลาหยุดเอ็ดนี้แหละ เชือกอะไร อ่า ไอ้ขวัญ ขวัญไปตรวจสอบไปตรวจสอบเชือกหน่อย ไปดูเชือกหน่อยใช้เชือก belt หรือเชือกกลมถ้าเชือกกลมผิดระเบียบนะครับต้องเป็นเชือก belt นะครับมีบวกนะครับถ้าเป็นเชือกกลมมีบวกนะครับ มีบวกนะครับแจ้งเขาด้วยเชือก belt ก็คือเชือก belt นะต้องแบนๆอ่าเชือกกลมมันเชือกต่ออันนั้นเราขอบวกนะครับตามเกมต้องบวกครับ belt คือแบนๆครับ หน้าสัมผัส